ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Suksamran จัดโครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาด้วยวิถีพอเพียง เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 นายคณิสสร น้อยแผลง ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Suksamran มอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้ดำเนินการจัดโครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาด้วยวิถีพอเพียง ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Suksamran โครงการนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมาย ได้เรียนรู้และเข้าใจแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างลึกซึ้ง นำไปสู่การเกิดทักษะและความตระหนักในการดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวประไพ เรืองฤทธิ์ เป็นวิทยากร ถ่ายทอดความรู้และแบ่งปันประสบการณ์แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งต่างได้รับความรู้ ความเข้าใจ และแรงบันดาลใจในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การจัดโครงการครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก และถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการขับเคลื่อนและเผยแพร่แนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในระดับชุมชน
Suksamran เรามารวมใจ ร่วมเรียนรู้ด้วยรักและศรัทธา เศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำมา สร้างคุณค่าให้ชีวิตมั่นคง สกร. เราเดินหน้าไป สร้างความรู้เติมใจด้วยหวัง ตามรอยพ่อหลวง ส่องแสงนำทาง ชุมชนยั่งยืนก้าวเดินด้วยใจ Continue.